Anniversary นะ
ตกลงมีหมูหยองน้ำสลัดไหมในคิว แต่คิวกินหมด
มี
นี่
แล้ว
ก็เหลือให้อ่ะ
เออเหลือให้
เนี่ย
เนี่ยเหลือให้การอันนี้คิด
ปกติไม่เคยเหลือให้ใครหรอก
มันเป็นไอ้พี่ภูมิเข้าใจความรู้สึกไหมมันมี3
อืม
อัน
ไม่ปกติคุณต้องเอาไปซ่อนแล้วคุณเก็บไว้กินแล้วเนี่ย
เข้าใจไหม
จริงๆคิวคือปกติคิวเป็นอย่างนั้นจริง
มันเป็นซะอย่างนี้เนี่ย
แล้วตอนเนี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไงทุกอย่างก็เป็นการให้
เฮ้ย
เป็นการหยิบยื่น
ได้คุณแม็ก
เออ
คุณเล่นเยี่ยมผมใช่ไหม
<laughs> ผมไม่ได้เล่นผมจริงจัง
ผมว่าคุณไม่ครบ10 เดือนเดี๋ยวคอยถ้าผมเล่นคุณอะ
ครบเดี๋ยวอีก2 วันผมก็ครบ10 เดือนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะไม่ครบเดี๋ยวคอยดู
ครบ ก็เก็บไว้คงไม่ให้กันแล้ว
นี่ยังแปลกใจเลย
รายการเลย
เปิดตู้มา ตอนแรกหยิบเขาหยิบเอ้ยหมูหยองน้ำสลัดมาแล้ว
30ป่ะ
พอเราจะหยิบ
หนึ่ง
พอเราหยิบใช่ปะนี่ก็แบบว่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อเหลืออีกอันนึงเอามาให้เอม ถ้ามีแค่สองอันพี่คงไม่ได้กินหรอกต้องเหลือให้
เนี่ย
เออโอเค ภูมิ ภูมิเล่นกับเรางี้เลยฮะ มันเป็นอย่างงี้ ภูมิก็
ก็ดูสิดูตอนเปิดเข้าไป
ไม่มีแบบขยับตัวแบบพลิกไปพลิกมาไม่มีเหรอ
มี
มันก็มีแต่มันก็ไม่ได้แบบ
อย่าใส่แบบนี้
น่ะ มันเป็นอะไรเดี๋ยวมันเป็นอะไร
เป็นห่วงเป็นใย
ไม่เดี๋ยวมันเป็นพลาสติกแต่เดี๋ยวมันเป็นมะเร็ง
ไอ้
โอ้ย
เนี่ยตั้งนานก็ไม่เคยเดี๋ยวเห็นเอมใส่มาตั้งนานแล้วเนี่ย
ผมพูดอย่างนี้กับทุกคนที่ใส่แบบเนี้ย
คุณไม่เคยพูดกับผมเลยผมใส่ตลอด
คุณไม่เคยใส่ไง
ผมใส่ทุกครั้ง
เดี๋ยวแล้วอยากจะถามเอ็มนิดนึงว่า
มันต่างกันยังไง
อย่าใส่พลาสติก เดี๋ยวมันเป็นมะเร็งก็เลยย้ายมาใส่ฝานี่ มันต่างกันตรงไหนวะ
ซึ่ง มันอันนี้มันก็
เอามีดหั่นธรรมดา
เลยดีกว่า เอาออกมาจากตู้แล้วก็กินเลย ไม่มันชอบเย็นๆเอ็มชอบกินเย็นๆอ้าวไม่รู้เหรอ
อืม
ไม่ชอบอุ่น
น่าจะรู้นะ น่าจะรู้ว่าเอ็มชอบกินแบบไหนอะ
เนี่ยเป็นสิ่งเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวมอรอมาทำไงเนี่ย